เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 20 มี.ค วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่รายงานจากทางมาเพไทยสื่อสายยูไนเต็ดนะครับกับเรื่องการดันดาวรุ่งที่ว่ากันว่าเป็นอีกหนึ่งของดีเลยครับในทีมชุด U18 ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่และคาดว่าจะเป็นช่วงปลายซีซั่นนี้ด้วยโดยจากรายงานนะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะดันเจ้าหนูเบนดิโตมันตาโตซึ่งปัจจุบันเล่นตำแหน่งปีกขวาเป็นหลักและรวมถึงปีกซ้ายกับแบ็กซ้ายบ้างบางเกมในทีมชุด U18 ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวครับและก็พร้อมจะให้โอกาสลงสนามโชว์ฝีเท้าในช่วงท้ายซีซั่นทันทีด้วยแต่กับการขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ครั้งนี้นะครับเจ้าตัวจะถูกปรับมาเล่นตำแหน่งวิงแบ็กขวาแทนในทีมชุดใหญ่ซึ่งฝ่ายวิเคราะห์ของสโมสรเนี่ยก็มองว่าดาวเตะวัย 17 ปีรายนี้สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้เช่นกันครับเพราะว่ามีจุดเด่นในเรื่องของพลังงานเล่นเกมรุกดีเกมรับก็ได้โดยเฉพาะในเกมรุกครับที่ในตำแหน่งปีกของเจ้าตัวนั้นก็ทำไปถึง 7 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากการลงสนามไป 13 เกมในทีมเยาวชนโดยเป็น 11 เกมในทีมชุด U18 แล้วก็อีก 2 เกมในทีมชุด U21 ทางนี้ก็รอติดตามดูนะครับว่าเจ้าหนูเบนดิโตมันตาโตจะถูกดันขึ้นมาอย่างที่เป็นข่าวหรือไม่ก็ถือว่าน่าลุ้นน่าเชียร์พอสมควรเลยครับ มากันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันหน่อยนะครับหลังที่เราทราบข่าวคร่าวๆว่าเจ้าตัวน่ะเหมือนกำลังจะไปได้สวยที่มาร์เซยแถมเป็นดาวซัลโวของทีมด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดตามรายงานของ RMC Sport สื่อดังของฝรั่งเศสได้ออกมารายงานว่าเมสันกรีนวูดอาจจะถูกโอลิมปิกมาร์เซยขายทิ้งในซัมเมอร์นี้ครับหลังเจ้าตัวน่ะกำลังมีปัญหาเรื่องวินัยทัศนคติและก็การขาดความพยายามจนโดนทางโรเบโตเดเชบี้กุนซือของทีมเลือกส่งเจ้าตัวเป็นแค่ตัวสำรองครับในช่วง 2 เกมล่าสุดและทีมก็แพ้ทั้ง 2 นัดด้วยโดยตามรายงานนะครับมีการระบุว่าเขาเป็นนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างได้แต่ถ้าเขาไม่ปรับปรุงตัวเองคำถามเกี่ยวกับอนาคตของเขาจะถูกหยิบยกขึ้นมาในช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีถ้าเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าผู้จัดการทีมและก็ผู้บริหารของสโมสรเสี่ยงมากแค่ไหนในการนำเขาเข้าร่วมทีมเพื่อให้เขาได้รับโอกาสซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเขาเพราะว่ามาร์เซยน่ะไม่ใช่เกตาเฟ่ ทั้งนี้ครับกับสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยซึ่งในที่นี้นะครับก็ไม่ได้หมายความว่านักเตะอาจจะกลับมาที่สโมสรของเราแต่อย่างใดแต่กลับเป็นเงินค่าตัวที่เราจะได้จากกำไรที่มาร์เซยจะขายดาวยิงวัย22 ปีรายนี้ต่างหากครับซึ่งหากว่าขายได้แพงเปอร์เซ็นต์ที่แบ่งให้ทีมของเราก็จะมากขึ้นตามไปด้วยแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับก็หวังว่าตัวเมสันกรีนวูดจะปรับทัศนคติการเล่นได้นะครับเพราะหากใครได้ดูมาร์เซยเล่นบ้างในช่วงหลังก็จะเห็นชัดเลยครับว่ากรีนวูดเป็นนักเตะที่เฉยชาจริงๆไม่ค่อยจะ pressing ไม่ค่อยไล่บอลด้วยแต่ในบทบาทตอนทีมได้บุกก็ถือว่าอันตรายสุดๆเหมือนกันเลยครับ มากันที่ข่าวลือการเสริมทัพของทีมกันบ้างนะครับกับรอบวันนี้เริ่มกันที่รายงานจากทางดอมสมิธนักข่าวจาก Standard Sport สื่ออังกฤษครับได้ออกมาเล่นข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจจะดึงตัวโจ๊บเบลลิงแฮมกองกลางวัย 19 ปี ซึ่งก็เป็นน้องชายของจูดเบลลิงแฮมนะครับและกำลังเล่นอยู่กับซันเดอร์แลนด์ในแชมเปี้ยนชิพมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนี้ครับ Standard Sport ก็ยังได้พูดถึงความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อตัวคริสริกกองกลางตัวรุกวัย 17 ปีของซันเดอร์แลนด์เช่นกัน ที่ทัพปีศาจแดงของเราครับก็อยากจะดึงตัวมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วย หลังตามส่องฟอร์มมาตลอดซีซั่นนี้เลยละครับสำหรับในรายของคริสริก ไปกันที่รายงานของฟลอเรียน เพลเทนเบิร์กนักข่าวของสกายเยอรมันนะครับกับข่าวลือที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดที่มีต่อตัวชาบีซิมอนส์แนวรุกวัย 21 ปีของอาร์เบไลซิกทีมดังในบุนเดสลีกาเยอรมันครับโดยจากคำอ้างอิงของเพลเทนเบิร์กนะมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากองกลางตัวรุกที่มีความสามารถรอบด้าน เล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกและก็รวมถึงกองหน้าด้วย ซึ่งซิมอนส์นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นของสโมสร แต่สำหรับดีลนี้ครับก็ถือว่ายากหน่อยเมื่อทางอาร์เบไลซิกนะก็เรียกร้องค่าตัวมากถึง 80 ล้านปอนด์ด้วยกันครับสำหรับการปล่อยตัวแข้งทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ออกจากทีม ทั้งนี้สำหรับผลงานของชาบี้ซิมอนส์ในบุนเดสลีกาปีนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ลงเล่นเกมลีกไป 18 เกมทำได้ 7 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ด้วยกันในบทบาททั้งหมายเลข 10 ปีกและก็หน้าต่ำครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของราสมุส ฮอยลุนกองหน้าของทีมนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยก็เจอข่าวลือถึง 2 ข่าวด้วยกันในช่วงเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง ทั้งข่าวความสนใจจากนาโปลีที่ว่าอยากจะได้ตัวเขาร่วมทีม รวมถึงข่าวที่ว่านาโปลีมีความสนใจที่จะนำวิกตอร์ซิมเฮนมาแลกกับราสมุสฮอยลุนหลังแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยก็สนใจดาวยิงทีมชาติไนจีเรียอยู่เช่นกันทั้งนี้ครับต่อเรื่องดังกล่าวตามความเห็นของดาวิดออนสตีนเทียหนึ่งจาก The Atlantic สื่ออังกฤษ ก็มองว่าทั้งสองข่าวลือที่หลุดออกมาจากสื่อฝั่งอิตาลีนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ครับ และเขาก็มีความมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเก็บฮอยลุนไว้ใช้งานต่อมากกว่า ส่วนเรื่องความสนใจในตัวโอซิมเฮนเขาก็ยอมรับนะครับว่าเป็นความจริงที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยสนใจดาวยิงรายนี้ แต่กับการจะต้องปล่อยราสมุสฮอยลุนออกไปเพื่อนำเงิน หรือว่าเปิดทางให้กับโอซิมเฮนไม่น่าจะเป็นไปได้เว้นเสียแต่ว่าจะขายนักเตะคนอื่นมากกว่าครับ ซึ่งกับเรื่องนี้ดาวิดออนสตีนได้แสดงความเห็นผ่านทาง The Atlantic ว่า แน่นอนว่ามันเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นเรื่องจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินไปเกินกว่า 70 ล้านปอนด์กับราสมุสฮอยลุน และเขาก็ยังหนุ่มด้วย เขาเพิ่งจะยิงประตูได้ในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้หลังไร้ประตูมานาน และผมก็เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดต้องการจะสร้างทีมร่วมกับเขามากกว่าการนำกองหน้าที่มีอายุมากกว่าเขาเข้ามาแทนสำหรับดีลที่มีความซับซ้อนแบบนี้ ผมคาดว่าวิกตอร์ซิมเฮนจะย้ายหลังจากนาโปลีปล่อยเขาให้กับกาลาตาซารายและอนาคตของเขายังไม่มีความแน่นอน ซึ่งแมนยูไนเต็ดถูกโยงกับเขา แต่ผมกลับไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่ว่าแมนยูไนเต็ดจะปล่อยราสมุสฮอยลุนออกไป ซึ่งแน่นอนว่าเขาทำเงินได้แหละ แต่ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะหาเงินจากนักเตะคนอื่นมากกว่าจะขายเขาออกจากทีม เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของฟิลโจนอดีตกองหลังของทีมนะครับที่ล่าสุดได้เปิดใจถึง 2 รุ่นน้องในทัพผีแดงอย่างเมสันเมาส์และก็ลุคชอซึ่งต่างกำลังเผชิญกับอาการบาดเจ็บซ้ำซากไม่ต่างจากตัวเขาตอนที่ยังเล่นให้กับสโมสรโดยฟิลโจนครับก็มองว่าทั้งสองรายคงกำลังรู้สึกอับอายต่ออาการบาดเจ็บในตอนนี้เพราะว่าเขาเนี่ยก็เคยมีความรู้สึกแบบเดียวกันโดยเฉพาะการเล่นให้กับสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยิ่งทำให้โดนพูดถึงมากกว่าเดิมด้วยโดยกับเรื่องนี้ครับฟิลโจนซึ่งปัจจุบันอายุ 33 ปีและก็ต้องเลิกเล่นไปเพราะว่าอาการบาดเจ็บรุมเร้าได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้สึกเห็นใจเมสันเมาส์และก็ลุคชอสุดๆผมรู้ดีเลยว่าพวกเขาเนี่ยกำลังรู้สึกยังไงบ้างสำหรับผมมันแทบจะเป็นความรู้สึกที่อับอายมากเมื่อคุณอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เจ็บยาวจนเล่นไม่ได้สิ่งเดียวที่คุณต้องการก็คือได้เล่นฟุตบอลผมน่ะหลงรักฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กและเมื่อทำแบบนั้นไม่ได้มันก็รู้สึกเหมือนว่าถูกพลากอะไรไปบางอย่างมันค่อนข้างจะรับมือได้ยากคุณมีทั้งแฟนบอลและก็โซเชียลมีเดียดังนั้นแน่นอนผมเข้าอกเข้าใจทั้งเมสันเมาส์และก็ลุคชอได้เป็นอย่างดีสิ่งที่ผมจะพูดก็คือเมสันเมาส์กับชอน่ะต้องกลับมาอยู่ในสภาวะที่รู้สึกผ่อนคลายโดยเร็วที่สุดเมื่อได้ลงสนามทีมแพทย์ยุคนี้จะพยายามผลักดันให้คุณกลับมาเร็วขึ้นได้เสมอแต่ทั้งคู่น่ะก็ต้องรู้สึกด้วยว่าตัวเองว่าพร้อมและก็มีความมั่นใจในการจะกลับมาลงแข่งระดับสูงด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นครับฟิลโจนก็ได้พูดถึงผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้ที่เขายอมรับว่าเป็นปีที่ยากลำบากของทีมจริงๆแต่เขาก็ยังหวังว่ารูเบน อาโมริมจะพาสโมสรเล่นได้ในแบบแนวทางของเขาได้ไวที่สุดครับซึ่งกับเรื่องนี้ฟิลโจนได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญช่วงเวลาที่หนักหนาสาหัสไม่มีทางหนีไปไหนได้ไม่มีที่ซ่อนมันเป็นปีที่ยากลำบากมากจริงๆเมื่อมองย้อนกลับไปในฐานะนักเตะมันยากมากเพราะว่าเพื่อนหลายคนของผมยังอยู่ที่นั่นผมคุยกับพวกเขาหลายคนและมันไม่เคยดีเลยที่เห็นเพื่อนของคุณนะเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากดังนั้นผมก็หวังว่าผู้จัดการทีมคนใหม่จะสามารถนำแนวคิดของเขาไปใช้และก็ได้นักเตะใหม่ที่เขาต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้จริงๆและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 20 มีนาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ